ท้องกับม้าท้องโตไม่หยุดจนหมอต้องเปิดเผยความจริงที่ช็อกทั้งโรงพยาบาล เสียงลือหนาหูในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งเริ่มดังกระหึ่มขึ้นเมื่ออิงฟ้าหญิงสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปีผู้มีใบหน้างดงามราวเทพธิดาแห่งแห่งบุปผาเกิดอาการท้องโตผิดปกติภายในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ทั้งที่เธอไม่เคยมีสามีหรือคนรักมาก่อนเลยทุกคนเริ่มตั้งคำถามบ้างก็ซุบซิบกันว่าคงเป็นฝีมือของคนในหมู่บ้านที่ลักลอบเข้าหาเธอยามค่ำคืนบ้างก็ว่าเธออาจจะโดนคุณไสยหรือวิญญาณเข้าสิง แต่เรื่องทั้งหมดเริ่มลุกลามใหญ่โตเมื่ออิงฟ้าถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลประจำจังหวัดหลังจากที่เธอเริ่มรู้สึกเจ็บท้องอย่างรุนแรงท่ามกลางความมึนงงของทีมแพทย์เมื่ออัลตราซาวด์ผลการตั้งครรภ์ปรากฏออกมาบนจอจู่ๆเครื่องก็เกิดสะดุดและภาพที่ปรากฏขึ้นทำให้แพทย์หญิงดารินถึงกับหน้าซีดเธอพึมพำเบาๆว่าเป็นไปไม่ได้ ผลสแกนแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่อยู่ภายในครรภ์ของอิงฟ้ามันไม่ใช่เด็กทารกไม่ใช่แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่มนุษย์ควรจะให้กำเนิดมันมีโครงสร้างกายภาพบางส่วนคล้ายมนุษย์บางส่วนคล้ายสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่และมีขาสี่ข้างที่เริ่มก่อตัวอย่างสมบูรณ์แบบภาพจากเครื่องอัลตราซาวด์ขยายภาพออกมาให้เห็นชัดเจนถึงโครงหน้าเล็กๆที่มีปากยาวคล้ายปากม้า ข่าวลือกระจายไปทั่วโรงพยาบาลภายในไม่กี่ชั่วโมงเจ้าหน้าที่หลายคนเริ่มขอลาออกโดยไม่มีเหตุผลแม่บ้านที่เคยทำความสะอาดแผนกสูตินรีเวชถึงกับเป็นลมไปเมื่อได้เห็นภาพจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ ขณะที่อิงฟ้านอนอยู่บนเตียงสีขาวใบหน้าซีดเซียวและเหงื่อชุ่มไปทั่วร่างเธอเริ่มพร่ำพูดถึงเขาบุคคลลึกลับที่เธออ้างว่าเจอในป่าลึกเมื่อหกเดือนก่อนตอนที่เธอเดินทางไปตามหาสมุนไพรตามคำสั่งยายจันหมอยาสูงวัยประจำหมู่บ้านอิงฟ้าเล่าว่าในค่ำคืนนั้นเธอหลงทางเข้าไปในเขตต้องห้ามของป่าซึ่งชาวบ้านเรียกขานกันว่าป่าหมายังกลัว ในป่ามืดมิดนั้นอิงฟ้าได้พบกับเงาสูงตระหง่านของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์มันมีรูปร่างคล้ายม้าแต่ดวงตาเป็นสีแดงเรืองรองและสามารถพูดจาเป็นภาษาไทยได้อย่างชัดเจน มันเรียกเธอด้วยชื่อของเธอเองก่อนจะเสนอของขวัญแห่งชีวิตอมตะให้กับเธอแลกกับคำมั่นสัญญาว่าเธอจะต้องแบกรับบางสิ่งแทนเผ่าพันธุ์ของมัน ฉันฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ อิงฟ้ากระซิบกับหมอดารินน้ำตาไหลอาบแก้มมันบอกว่าฉันจะเป็นมารดาของสะพานระหว่างโลก ทีมแพทย์เริ่มหวาดกลัวมากขึ้นทุกขณะแต่ไม่มีใครกล้าเปิดเผยความจริงกับสื่อหรือทางราชการเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ ค่ำคืนนั้นเองอิงฟ้าเริ่มกรีดร้องสุดเสียงความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเสียงแปลกประหลาดเริ่มดังก้องออกมาจากครรภ์ของเธอมันไม่ใช่เสียงหัวใจของทารกปกติแต่เป็นเสียงกึกก้องเหมือนเสียงเกือกม้าวิ่งอยู่ในอุโมงค์ยาวเสียงที่เหมือนกับ เสียงฝีเท้าที่ไม่เคยควรจะได้ยินจากคนกำลังตั้งท้อง หมอดารินสั่งปิดประตูทุกบานในแผนกล็อกตัวเองและทีมพยาบาลไว้ภายในห้องคลอดเธอเริ่มเขียนรายงานฉุกเฉินลงในแฟ้มพร้อมแนบภาพสแกนทั้งหมดก่อนจะกล่าวกับทีมว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอย่าเปิดประตูนี้ไม่ว่าใครจะเคาะมันก็ตาม ทันใดนั้นไฟในห้องก็เริ่มกระพริบเสียงกรีดร้องของอิงฟ้าแปรเปลี่ยนเป็นเสียงต่ำแหบพร่าราวกับเสียงของสิ่งมีชีวิตสองตนที่พูดพร้อมกันประตูเปิดให้เรา และในขณะนั้นเอง พยาบาลสาวคนหนึ่งชื่อแป้งหอมเริ่มร้องไห้ออกมาอย่างควบคุมไม่อยู่เธอพึมพำว่าเธออยากกลับบ้านอยากออกจากห้องนี้ให้เร็วที่สุดแต่อีกคนหนึ่งชื่อพี่ติ๋มที่มีอายุมากกว่ากลับจับมือเธอแน่นพูดด้วยเสียงสั่นว่าเราต้องอยู่ด้วยกันอย่าแตกกลุ่มอย่าเปิดประตูเด็ดขาด เสียงเคาะประตูเริ่มดังขึ้นช้าๆแต่หนักแน่นเหมือนเกือกเหล็กกระทบกับเหล็กอีกชั้นหนึ่งทุกคนในห้องต่างหยุดหายใจราวกับหัวใจพร้อมจะหยุดเต้นได้ทุกเมื่อเสียงเคาะนั้นยังไม่หยุดอะและทุกครั้งที่มันดังกระทบก็เหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวในครรภ์ของอิงฟ้าร่างของเธอกระตุกเหมือนถูกช็อตไฟฟ้าหัวใจเธอเต้นแรงผิดจังหวะและดวงตาเบิกโพลงขึ้นอย่างน่ากลัว หมอดารินเอื้อมมือไปหยิบไฟฉายและอุปกรณ์ฉุกเฉินเธอกระซิบสั่งให้แป้งหอมไปเปิดกล่องยาแล้วหยิบชุดบันทึกสารพันธุกรรมซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เธอไม่เคยคิดว่าจะต้องใช้จริงในชีวิตนั่นเป็นของที่กระทรวงสาธารณสุขส่งมาพร้อมคำเตือนว่าห้ามใช้เว้นแต่ในสถานการณ์ที่ขัดต่อกฎของธรรมชาติอย่างชัดเจน ในขณะที่หมอดารินกำลังจะวางหัววัดลงบนผิวหน้าท้องของอิงฟ้าเสียงหนึ่งดังขึ้นจากท้องของหญิงสาวเสียงพูด เสียงนั้นแหลมสูงแต่มีสำเนียงประหลาดที่ไม่ใช่มนุษย์เราเห็นเจ้าเราอยู่ในเจ้าเรากำเนิดจากคำมั่นของวิญญาณ ทุกคนในห้องต่างหันไปมองหน้ากันด้วยความตกตะลึงหมอดารินพูดเสียงต่ำว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่แค่ลูกครึ่งแต่มันคือผู้สืบทอดจากเผ่าพันธุ์อื่นเธอเริ่มเขียนบันทึกบนแฟ้มใหม่อีกครั้งตัวอ่อนแสดงสัญญาณของสติปัญญาสูงกว่าระดับปกติสามารถสื่อสารได้ก่อนกำเนิด แต่ยังไม่ทันที่เธอจะเขียนจบเสียงเคาะประตูเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดขูดโลหะยาวราวกับมีบางสิ่งพยายามจะฝังกรงเล็บผ่านประตูเหล็กกันระเบิดนั้นเสียงนั้นทำให้หลอดไฟทั้งห้องดับลงในทันทีความมืดเข้าปกคลุมทุกคนเงียบสนิทยกเว้นเสียงหอบหายใจของอิงฟ้าและเสียงประหลาดที่ยังดังออกมาจากครรภ์ของเธอถึงเวลาแล้ว ในความมืดหมอดารินหยิบไฟฉายขึ้นมาและทันใดนั้นแสงไฟสาดไปยังใบหน้าของอิงฟ้าที่เปลี่ยนไปผิวหนังของเธอซีดขาวขึ้นเรื่อยๆดวงตาค่อยๆกลายเป็นสีเหลืองทองมีแสงวาวแบบเรืองแสงในตัวเธอกระซิบอีกครั้งเสียงคราวนี้ไม่ใช่ของเธอเองแต่เป็นเสียงผสมของตนอื่นที่แทรกอยู่ในลำคอ แม่เราอยู่ที่นี่แล้ว แล้วท้องของอิงฟ้าก็เริ่มขยับเคลื่อนไหวรุนแรงเหมือนมีม้าทั้งตัวพยายามดิ้นออกมารอยปริแตกรูปเส้นยาวเริ่มปรากฏตามผิวหนังของเธอเส้นเลือดขยายพองขึ้นจนเหมือนจะระเบิดออกทุกวินาทีหมอดารินเริ่มร้องสั่งให้เตรียมผ่าตัดฉุกเฉินแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แสงบางอย่างเริ่มพวยพุ่งพุ่งออกมาจากรอยแยกบนหน้าท้องของอิงฟ้าเป็นแสงสีฟ้าซึ่งมีกลิ่นของบางสิ่งที่ไม่มีในโลกใบนี้มันมีกลิ่นหญ้าแห้งไฟฟ้าและเนื้อไม่ผสมกันอย่างน่ากลัว แป้งหอมเริ่มสั่นและทรุดลงไปกับพื้นพึมพำว่านี่มันบาปบาปที่มนุษย์ไม่ควรรับ จากภายในแสงนั้นเงาร่างหนึ่งค่อยๆโผล่ขึ้นเงาที่มีรูปร่างคล้ายม้าแต่เดินสองขาผิวเป็นสีเทาดำและมีดวงตาสองข้างเปล่งแสงราวกับดาวในฟ้ามันค่อยๆเดินออกมาจากครรภ์ของอิงฟ้าโดยไม่มีเลือดไม่มีเสียงกรีดร้องมีเพียงความเงียบและลมหายใจของทุกคนที่หยุดนิ่ง เงาร่างนั้นหันมามองหมอดารินตรงๆก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคง แม่ให้กำเนิดแล้วโลกของเจ้าจะเปลี่ยนจากนี้ไป ก่อนที่ใครจะได้พูดอะไรประตูเหล็กก็เปิดออกเองช้าๆทั้งที่ไม่มีใครแตะต้องมีกลุ่มหมอกสีดำพุ่งเข้ามาในห้องพร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบานับพันเสียงที่ดังขึ้นรอบตัวเจ้าผู้เป็นสื่อกลางจงเปิดประตูโลก หมอดารินเริ่มหายใจที่เธอหันไปมองนาฬิกาแขวนผนังที่เข็มหมุนกลับด้านอย่างรวดเร็วก่อนจะรู้สึกถึงแรงกดดันอันรุนแรงที่ไหลบ่ามาจากท้องฟ้าเหมือนแรงโน้มถ่วงเริ่มผิดเพี้ยน ในจังหวะนั้นเองเงาร่างที่เดินออกมาจากอิงฟ้าเริ่มแผ่ร่างใหญ่ขึ้นดวงตาทั้งสองลุกวาวขึ้นจนน่ากลัวเสียงของมันกล่าวอีกครั้ง จงเลือกอยู่กับเราหรือจงดับไปกับแสงสุดท้ายของโลกนี้ ไม่มีใครขยับร่างของทุกคนในห้องถูกตรึงไว้ด้วยพลังที่มองไม่เห็นราวกับเวลาหยุดนิ่งดวงตาของหมอดารินเบิกโพลงเธอรู้สึกว่าหัวใจของตัวเองเต้นช้าลงเหมือนกำลังถูกควบคุมโดยจังหวะบางอย่างที่ไม่ใช่ของมนุษย์ เงาร่างนั้นเดินเข้าใกล้หมอดารินมันยื่นมือที่มีนิ้วยาวเรียวเหมือนกิ่งไม้แห้งออกมาปลายนิ้วแตะเบาๆบนหน้าผากของเธอทันใดนั้นเธอก็มองเห็นภาพนับพันแวบผ่านเข้ามาในหัวทุกภาพคือโลกที่แตกต่างออกไปโลกที่มนุษย์อยู่ร่วมกับสิ่งมีชีวิตที่พูดผ่านดวงดาวโลกที่ไม่มีแสงอาทิตย์แต่สว่างจากภายในของเผ่าพันธุ์อื่น ภาพหนึ่งทำให้เธอสะดุ้งเป็นภาพของอิงฟ้าในอีกอนาคตหนึ่งกำลังนั่งอยู่ท่ามกลางที่ราบสีดำที่เต็มไปด้วยฝูงสัตว์ครึ่งม้าครึ่งคนที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้าพวกมันเรียกเธอว่ามารดาแห่งดวงโลกใหม่และในมือของเธอมีแสงสว่างที่ไม่มีสิ่งใดเทียบได้ เสียงกระซิบของร่างนั้นดังขึ้นอีกเจ้าคือผู้ถูกเลือกเราไม่อาจบิดพรหมลิขิตได้อีกต่อไป ทันใดนั้นเวลาในห้องก็กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งพยาบาลคนหนึ่งเริ่มกรีดร้องเธอเห็นเลือดไหลซึมออกมาจากรอยแยกบนท้องของอิงฟ้าอย่างช้าๆขณะที่หญิงสาวยังนอนนิ่งดวงตาหลับสนิทราวกับเธอหมดสติแต่ยังคงหายใจอย่างสงบ หมอดารินหันกลับไปมองเงาร่างนั้นซึ่งยืนอยู่กลางห้องมันค่อยๆเอื้อมมือไปทางเพดานและเพียงแค่ปลายนิ้วแตะแสงสีดำก็แผ่ขยายออกไปทั่วห้องผนังเริ่มเปลี่ยนรูปร่างราวกับละลายกลายเป็นของเหลวแล้วหลอมรวมกันเป็นภาพใหม่ป่าอันมืดมิดเสียงลมพัดเสียงฝีเท้าของม้าและเสียงร้องครวญครางของสิ่งที่มองไม่เห็น ประตูห้องที่เคยปิดสนิทเปิดออกเองอีกครั้งคราวนี้ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับตัวพลังบางอย่างบีบบังคับให้ทุกคนต้องเฝ้ามองเงาร่างนั้นเดินนำออกไปจากห้องราวกับจะพาทุกสิ่งกลับไปสู่โลกของมัน แต่ก่อนจะก้าวพ้นธรณีประตูมันหันกลับมาอีกครั้งดวงตาสองข้างของมันจับจ้องที่หมอดารินหากเจ้าปิดประตูนี้เจ้าจะปิดโอกาสของเผ่าพันธุ์ตนเองแต่หากเจ้าเปิดความจริงจะหลั่งไหลมาราวกับสายฝนที่ไม่มีวันหยุด เงาร่างนั้นละลายไปกับหมอกอย่างเงียบงันเหลือไว้เพียงอิงฟ้าที่นอนนิ่งอยู่กลางเตียงท้องที่เคยปริออกกลับปิดลงอย่างมหัศจรรย์เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หมอดารินเดินเข้าไปใกล้พลางเอื้อมมือลูบหน้าผากของอิงฟ้าหญิงสาวเริ่มกระพริบตาช้าๆก่อนจะลืมตาขึ้นน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว มันมันยังอยู่ข้างในใช่ไหมคะ อิงฟ้าถามเสียงสั่นมือเธอสั่นเทาและเกาะแขนของหมอไว้แน่นพวกเขายังไม่ไป หมอดารินไม่ตอบแต่สายตาของเธอบอกทุกอย่างใช่มันยังอยู่และมันกำลังรอรอเวลาที่เหมาะสมรอจังหวะที่ประตูจะถูกเปิดอีกครั้ง ด้านนอกโรงพยาบาลท้องฟ้าเริ่มแปรปรวนเมฆดำก่อตัวเหมือนฝุ่นควันแห่งพายุพื้นดินเริ่มสั่นสะเทือนเบาๆต้นไม้ในบริเวณโดยรอบเริ่มเอนตัวไปในทิศทางเดียวกันเหมือนถูกดูดเข้าหาจุดศูนย์กลางบางอย่าง หมอดารินออกมายืนที่ระเบียงชั้นสามของตึกสูติกรรมมองออกไปไกลสุดตาเธอเห็นกลุ่มเงาเลือนรางที่เริ่มปรากฏในป่ารอบนอกโรงพยาบาลพวกมันไม่ได้เดินแต่เคลื่อนไหวราวกับเลื่อนไถลอยู่บนอากาศบางตนมีขาสี่ข้างบางตนไม่มีเลยเสียงต่ำลึกเริ่มดังมาแต่กลายเป็นเสียงที่คนธรรมดาไม่ควรได้ยินแต่เธอได้ยินชัดเจน จงเตรียมจงรอการเริ่มต้นใหม่กำลังมา ขณะเดียวกันในห้องที่อิงฟ้านอนอยู่เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้งในอากาศโดยไร้ที่มาทุกคำพูดเหมือนกำลังสวดบทภาวนาบางอย่างเสียงนั้นดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอโอนาชาวีรานัทโอนาชาวีรานัท หมอดารินหันกลับเข้าห้องอย่างรวดเร็วเธอรู้ว่าคืนนี้ยังไม่จบมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นและในทุกวินาทีที่ผ่านไปเส้นแบ่งระหว่างโลกของมนุษย์กับสิ่งที่อยู่อีกด้านหนึ่งกำลังบางลงอย่างช้าๆอิงฟ้าเริ่มลุกขึ้นจากเตียงเองโดยไม่ต้องมีใครช่วยดวงตาของเธอเปล่งแสงเล็กน้อยเธอพูดด้วยเสียงที่ไม่ใช่ของเธอเองพวกเขากลับมาแล้วและฉันคือประตู หมอดารินมองอิงฟ้าด้วยหัวใจที่เต้นแรงอย่างบ้าคลั่งรู้ดีว่านี่คือจุดแตกหักระหว่างความจริงกับสิ่งลวงตาอิงฟ้าในตอนนี้ไม่ใช่หญิงสาวธรรมดาอีกต่อไปเธอคือภาชนะคือสะพานคือดวงประทีปของสิ่งบางอย่างที่เก่าแก่กว่าโลกใบนี้ ฉันคือประตูเสียงของอิงฟ้าดังสะท้อนในอากาศราวกับพูดผ่านลำโพงพันตัวดวงตาเรืองแสงของเธอกวาดมองไปรอบห้องและทันใดนั้นผนังทั้งสี่ด้านก็เริ่มเคลื่อนไหวเผยให้เห็นช่องว่างที่เต็มไปด้วยจักรวาลอีกใบหนึ่ง โลกด้านนอกโรงพยาบาลเริ่มเปลี่ยนไปเช่นกันท้องฟ้ากลายเป็นสีเทาหม่นเส้นขอบฟ้าบิดเบี้ยวราวกับผ้าฝันดวงจันทร์ขึ้นพร้อมกับพระอาทิตย์แสงทั้งเย็นและร้อนปะทะกันกลางอากาศก่อให้เกิดแสงระยิบระยับที่ไม่สามารถอธิบายด้วยกฎของฟิสิกส์ใดๆเหล่าสิ่งมีชีวิตจากอีกโลกเริ่มปรากฏตัวบนผืนดินที่เคยสงบพวกมันไม่เดินแต่ลอยเหนือพื้นผิวหนังของพวกมันสะท้อนภาพจากอดีตและอนาคตบางตนมีใบหน้าเป็นของมนุษย์ที่เคยเสียชีวิตไปแล้วบางตนไม่มีใบหน้าเลยมีเพียงดวงตานับสิบที่ส่องประกาย จงต้อนรับยุคใหม่เสียงหนึ่งดังขึ้นจากท้องฟ้าเสียงที่ทำให้กระจกทุกบานในโรงพยาบาลแตกร้าวเสียงที่ฝังลึกเข้าไปในกระดูกของทุกคนที่ยังหายใจอยู่ อิงฟ้ายกมือขึ้นสูงเหมือนควบคุมพลังที่ไม่มีขีดจำกัดลำแสงสีเงินพุ่งออกจากฝ่ามือของเธอและกระแทกกับอากาศเบื้องหน้าคลื่นแรงสั่นสะเทือนแผ่กระจายออกไปเป็นวงกลมพุ่งผ่านตึกโรงพยาบาลเมืองและผืนป่า ผู้คนในเมืองเริ่มหยุดนิ่งราวกับถูกเรียกด้วยเสียงที่ไม่ได้ใช้หูรับฟังแต่ใช้จิตวิญญาณเสียงนั้นเรียกพวกเขาให้เดินออกจากบ้านลืมครอบครัวลืมความกลัวและมุ่งหน้ามายังโรงพยาบาลด้วยดวงตาว่างเปล่าและรอยยิ้มที่ฝืนธรรมชาติ ในห้องที่อิงฟ้าอยู่หมอดารินพยายามเข้าถึงหญิงสาวพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงอ้อนวอนอิงฟ้าถ้าคุณยังอยู่ข้างในได้ยินฉันหยุดมันเถอะคุณไม่จำเป็นต้องเป็นประตูให้ใครทั้งนั้น แต่แววตาของอิงฟ้ากลับนิ่งสนิทเธอยิ้มบางเบารอยยิ้มที่ทั้งอบอุ่นและน่ากลัวในคราวเดียวกันพวกเขาไม่ได้มาเพื่อยึดครองพวกเขามาเพื่อเตือนว่ามนุษย์ลืมต้นกำเนิดของตัวเองนานเกินไปแล้ว จากนั้นเธอก็ทิ้งตัวลงสู่พื้นดวงตาหลับลงช้าๆและในวินาทีที่เปลือกตาปิดสนิทเสียงประตูที่ดังกึกก้องก็เกิดขึ้นกลางอากาศเหมือนประตูที่เชื่อมสองจักรวาลได้ถูกปิดลงในที่สุด ทันใดนั้นทุกอย่างก็เงียบสงัด แสงจางลงเสียงหายไปโลกกลับสู่ความมืดชั่วขณะก่อนที่แสงอาทิตย์จะสาดส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาอีกครั้งเหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้น อิงฟ้านอนอยู่กลางห้องอย่างสงบท้องที่เคยโตเหมือนแบกรับทั้งโลกหดกลับไปเหมือนไม่เคยตั้งครรภ์ หมอดารินนั่งข้างเธอน้ำตาไหลรินด้วยความไม่เข้าใจไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคือความฝันหรือความจริง แต่เมื่อเธอหันไปมองรอบห้องสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปคือรอยมือที่ประทับอยู่บนผนังมันเป็นรอยมือขนาดใหญ่กว้างกว่าคนธรรมดาหลายเท่าประทับไว้อย่างแนบเนียนพร้อมสัญลักษณ์ที่ไม่มีในภาษาใดของมนุษย์ เธอลุกขึ้นเดินออกจากห้องสูติกรรมผ่านโถงทางเดินที่เปลี่ยนจากสีขาวหม่นเป็นแสงสีอำพันและเมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างเธอเห็นผู้คนกำลังคุกเข่าบนพื้นไม่ใช่ด้วยความหวาดกลัวแต่เป็นด้วยความเคารพ อิงฟ้าฟื้นขึ้นมาในเย็นวันนั้นราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เมื่อเธอยิ้มให้กับหมอดารินดวงตาของเธอว่าแสงสีทองขึ้นมาชั่วขณะ ขอบคุณที่ไม่หนีอิงฟ้าพูดเบาๆบางครั้งความกล้าหาญไม่ใช่การต่อสู้แต่มันคือการยอมรับสิ่งที่เราไม่เข้าใจ และแล้วเธอก็ลุกขึ้นเดินจากไปทิ้งไว้เพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยคำถามและแสงสุดท้ายของวันที่ไม่มีใครลืม จากวันนั้นเป็นต้นมาทั่วทั้งโลกเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่ไม่มีใครอธิบายได้เด็กบางคนเกิดมาพร้อมความสามารถพิเศษท้องฟ้าในบางคืนมีเงาลางๆของบางสิ่งที่ลอยอยู่เหนือหมู่ดาว ผู้คนเริ่มพูดถึงประตูบางคนกลัวมันบางคนบูชามันบ้างก็พยายามค้นหาว่ามันอยู่ที่ไหน แต่มีเพียงคนไม่กี่คนที่รู้ว่าประตูนั้นเคยเปิดแล้วและสิ่งที่ผ่านเข้ามาไม่เคยจากไป มันแฝงอยู่ในเสียงลมหายใจในแววตาของผู้ที่ถูกเลือกและในครรภ์ของหญิงสาวผู้มีชื่อว่าอิงฟ้าคนเดียวเท่านั้นที่โลกทั้งสองเคยเชื่อมผ่านเธอและอาจจะอีกครั้งถ้ามนุษย์ยังไม่เรียนรู้ที่จะฟังเสียงของจักรวาลอย่างแท้จริง